เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องไปทริปกันนะครับสำหรับวันนี้มีรีวิวอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับสายทัวริ่งนะ Honda นะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นรถ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ จุดพิเศษนะครับรถคันนี้สายทัวริ่ง ไม่ควรพลาด นะครับสำหรับใครที่ชอบ ซี ซี สูงๆอะแต่ก็เป็นสายทัวริ่งก็ ก็มาดูกันในคลิปนี้ก็สำหรับ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ที่เรากำลังชมอยู่นี้เป็น เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเป็นตัว เอ็ม ที เกียร์ธรรมดานะครับใน เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ก็จะมีตัว เกียร์ ดี ซี ที แล้วก็เกียร์ เอ็ม ที นะครับคันนี้อยู่ราคาอยู่ที่ สามแสน สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าจะเป็นตัว ดี ซี ที เกียร์เกียร์ออโต้เนาะ ก็จะเพิ่มอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับเป็น สามแสนหกหมื่น ประมาณนี้กับสำหรับขาสายทัวริ่งนะจุดเด่นของคันนี้ก็อยู่ที่ตัวเครื่องบล็อกเครื่องฮะเป็นสูบนอนวางอยู่ประมาณ สามสิบ องศาจากพื้นนะครับสิ่งที่ได้จากการวางสูบนอนนี้ก็คือ จุดศูนย์ถ่วงที่อยู่ต่ำทำให้อาการเครื่องความนิ่งของเครื่องดีกว่านะครับดีกว่า ตัวอื่นๆของตัวเอ่ออย่างพวกตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ ที่มีสูบที่ตั้งขึ้นมามันเกือบจะ เก้าสิบอะเนาะ ก็จะทำให้อาการรถมันนิ่งขึ้นนะครับถังหน้านะครับ จุน้ำมันเจ็ดร้อยเอ้ยสิบเจ็ดลิตรถังหน้า สิบเจ็ดลิตรนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็น U-Box นะเหมือน U-Box นะเปิด
เปิดโชว์เลยเปิดโชว์
เปิดขึ้นมา ปั๊บ
ขออนุญาตนะไม่
นี่ ก็เป็น U-Box เก็บของฮะ มีใส่หมวก น่าจะครึ่งใบน่าจะได้นะ นะครับขอ
หมวกเต็มใบที่ไม่มีปีกก็ได้
อ่าหมวกเต็มใบไม่มีปีกได้อ๋อ หมวกที่เราใส่นะเต็มใบนะ
ที่ที่ไม่มีปีกหลังเหมือนอย่างเงี้ย
ไม่มีปีกหลังมีมีไออะไรนะกันแดด เออใส่ได้ฮะ ถังน้ำมันก็อยู่ใต้เบาะคนนั่ง ใต้เบาะคนขับ
บิดขวาเอ้ยบิดซ้ายบิดซ้ายบิดซ้าย
บิดซ้ายเปิดถัง ปั๊บ นี่ถังน้ำมันอยู่นี่ นะครับ ทำให้นะครับอาการรถ ทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถอยู่ตรงกลางๆนะครับไม่ไม่เทไปเทหน้า มาพอสมควรอาการรถดีนะครับสำหรับคันนี้วิ่งเนียนๆอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ วิ่งเนียนๆ
ถ้า
อาการเนียนๆเลย
ไม่เข็นเนี่ยร้อยห้าร้อยเจ็ดครับ
ร้อยห้าถึงร้อยเจ็ดนะครับอาการรถเนียนๆ แต่พูดถึงว่ากำลังเครื่องมาโอเคไหม
กำลังเครื่องโอเคได้
โอเคได้นะ
แล้วมันเครื่องมันรอบต่ำ
เครื่องรอบต่ำด้วยหนึ่งคือประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
ใช่ไหมฮะ ก็ ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจนะฮะ รถทัวริ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัว นะก็จะเป็นตัวนี้ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ ดี ซี ที หรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ ก็ออก การออกแบบมาก็คือ มันก็จะเป็นรถทัวริ่งจ๋าๆเกือบจ๋าเลย นะครับเพราะระยะ clearance ของของตัวรถนี่ก็จะเตี้ยมากนะ ถ้าเทียบถ้าเทียบกับตัวอื่นพวก ห้าร้อย เอ็กซ์ พวกอะไรเงี้ยตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเตี้ยกว่า สำหรับทริปเอ่อสำหรับคันนี้วิ่งไกลๆ ก็อยู่ประมาณสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับ ก็วิ่งเนียนๆเลยไม่มีอะไรมีปัญหา ไม่มีความร้อนมีอะไรอยู่ที่ คนนะครับคนขับนั่นแหละจะไหวหรือไม่ไหว นะจ๊ะ ใคร ตัวนี้ทำอะไรไปบ้าง ก็จะมี ไฟหน้าเนาะ สปอตไลท์คู่หนึ่ง สอง สี่ดวง แล้วก็ตัว ชิวหน้า อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นของกีวีนะแล้วก็มีตัวต่อชิว ตัวนี้ซื้อแยกเนาะ
คือแย่
ซื้อแยกซื้อแยก
ตัด
แล้วก็
ตัดลมไม่พ้น
<laughs> คนสูงครับคนขับสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
ร้อยเจ็ดสิบหก
เออแล้วก็มี กองหลังนะครับสามใบปีสามใบเป็นของ K เอ่อ เค ทู เป็น เค ทู ตัว เค ทู ตัวอะไรอะ เขาเรียกตัวอะไร ก็เป็นเหมือน ตัวบิดนะบิดด้านในนะฮะ ขออนุญาตเปิดเลยเลยกัน นะครับ เป็นจุดยึด นะครับบิดออกแล้วก็ยก ยกของออกนะครับ อุ้ย ชุดนี้เท่าไหร่ ชุดสามใบ ประมาณ ราคาเต็ม
ราคาเต็ม
อยู่ประมาณสามกว่าไหม
สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นกว่านะ
แต่ว่ามันรุ่นนี้มันไม่ตรงรุ่นมันต้องมาเพิ่ม
อ๋อตัวนี้ต้องแปลง คือปัญหาส่วนใหญ่ที่ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ นะก็คือ
แต่งหาไม่ได้
จะเป็น <laughs> จะเป็นชุดแต่งนะครับพวก crash bar พวกนี้พอหาได้ไหมพี่
แอดบาร์ตัวนี้ใส่กับรุ่นรุ่นแรกได้
เฮปโก้ ตัวปีสิบหก สิบห้าใส่เดียวกันได้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็ตามสภาพนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ เขาไม่ได้อันนี้กันมากไม่ไม่ไม่ค่อยเล่นกันมาก
เอเชียไม่ค่อยชอบแต่ยุโรปเขาชอบ
เออ <laughs> ใช่ยุโรปชอบ
พวกเขาชอบมาก
ใช่ด้วย ด้วยขนาด ซี ซี นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ ซี ซี ผมว่าเพียงพอนะใครที่อยากจะขยับนะครับจาก ห้าร้อย เอ็กซ์ เอ้ยห้าร้อยมันก็ไม่ห้าร้อยเต็มนะมันเจ็ดมันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซี ซี นะ แล้วก็ใครอยากที่ใครอยากจะขยับแต่อยากยังเป็นทรงเดิมก็คิดว่าตัวนี้น่าสนใจ นะสำหรับสายเดินทางนะครับ ก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมอยากฝากอยากอะไรไหม สำหรับข้อจำกัดสำหรับ
ขายได้คันเนี่ยจะขายคันแล้วรุ่นใหม่
ใครที่ ใครที่กำลังมองรุ่นนี้อยู่ ข้อจำกัดของตัวตัวรถนะใช้งาน
จำกัดจริงๆอยู่กับถังน้ำมัน
ถังน้ำมันสิบเจ็ดเนาะ
เพราะว่ามันให้สิบเจ็ดลิตร
สิบเจ็ดลิตรก็จะวิ่ง กรุงเทพนี่คือได้เติมอีกรอบหนึ่งอะ
ถ้าเราวิ่งจริงๆมัน มันต้องแวะเติมบ่อยกว่าถังน้ำมันใหญ่เขา
อ่าฮะ ก็
แต่ว่าตัวนี้คือมันประหยัด ประหยัดมันจะ มันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
ตกประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดกิโลลิตร
ประมาณเนี้ย ถ้าเราวิ่งอยู่ประมาณประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบ
ระยะความเร็วประมาณ ร้อย ร้อยยี่สิบ อืมแต่ก็จะได้รอบต่ำกว่า
ตัวนี้ เราเครื่องมันต่ำ
อาการอาการรถก็จะดีกว่าไม่สั่นไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่
โดยรวมนะครับ body ตัวรถจะใกล้เคียงกับ cb ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับหน้าตาคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันทรงทรงเดียวกัน
อาร์มก็
นะครับ
อาร์มก็สมัยโบราณเหมือนกัน
เออรถก็ยังดูเป็นทรงอันนี้อยู่ ทรงโบราณอยู่ แต่ก็ โดยรวมก็อีกเป็นเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับสำหรับตัวผมนะก็ก็คิดว่า ถ้าได้เป็นตัว ดี ซี ที มาสำหรับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี ซี คิดว่าสำหรับการเดินทางแบกสัมภาระน่าจะเพียงพอ นะครับสำหรับใครที่อยากขยับ ซี ซี นะครับขึ้นมาจาก ห้าร้อย ซี ซี ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นตัว เจ็ดห้าศูนย์ ยังไม่อยากไปตัวพันยังไม่พร้อมยังไม่อะไรเงี้ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ที่ดีนะ นะครับสำหรับนี้ก็เออสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับเจ้าของรถพี่พึ่งนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่กลุ่มศรีสะเกษทัวร์ทีปไรเดอร์ นะจ๊ะตอนนี้มี touring อยู่ สี่ห้าคันแล้ว
ไอ้หลังเขาก็มีหลังเขา
นะ ใครที่ติดตามรับชมอยู่แล้วก็อยากจะเข้ากลุ่มเข้าอะไรอย่างนี้มาก็ ลองมาสัก สามขวดนะฮะ ไม่หลอก <laughs> หยอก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  ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มมี touring อยากเดินทางอยากท่องเที่ยวอย่างเงี้ยสายป่านะครับกลุ่มเราเป็นกลุ่มสายป่า นะ ก็ลองเข้ามาคุยกันนะครับมาแวะมาแวะมาเที่ยว
ผมผมเข้าผมเข้าไม่ได้นะผมสายคาเฟ่
สายป่าสายเขา
คาเฟ่เหรอ
ผมสายคาเฟ่ผมสายคาเฟ่
สายคาเฟ่ก็มีครับเดี๋ยวพาไปแวะเข้าป่าเดี๋ยวแวะเข้าคาเฟ่โอเค ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะกลุ่มอุทุมพรครับศรีสะเกษนะฮะใครที่สนใจก็ลอง เข้ามาดู สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละจ้าสวัสดีครับ